แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตความคืบหน้าเยียวยามาตรา สามสิบสาม อาชีพคนกลางคืน รับสองเด้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ โดยส่วนที่หนึ่งกรณีว่างงานรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวถึงมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพกลางคืนว่าได้มีการหารือไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งได้แนวทางแล้วแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวเลขจึงให้ผู้แทนสมาคมต่างๆที่มาหารือกลับไปทำตัวเลขโดยการเยียวยาจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ หนึ่ง กลุ่มนายจ้างสถานประกอบการที่ส่วนมากอยู่ในส่วนของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งรัฐบาลให้นโยบายการเยียวยารายละ สามพัน บาทตามจำนวนลูกจ้างต่อเดือนนะคะ เพื่อรักษาการจ้างงานในอัตรา สามพัน บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทย หนึ่ง คน ไม่เกิน สองร้อย คนช่วยเหลือนายจ้างนะคะ สอง กลุ่มลูกจ้าง ลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะให้ประกันสังคมเยียวยาว่างงานจากเหตุสุดวิสัย จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คำนวณจากเงินเดิมนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท และเด้งที่สองที่จะได้รับอีก ห้าพัน บาทจากรัฐบาล หรือ ม.33 เรารักกันนะคะ ซึ่งต้องเข้าครม.ก่อน ซึ่งหากได้รับการเยียวยาสองเด้งนี้จะเท่ากับได้รับเงินเยียวยารวม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ สาม ผู้ที่เป็นศิลปินอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม อาจจะต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดจะต้องขึ้นจะต้องลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าทั้งประเทศจะมีไม่เกิน หนึ่งแสน คน แต่ปัญหาอยู่ที่การรับรอง จึงขอให้สมาคมต่างๆรับรองบุคลากรเหล่านี้ก่อนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า กล่าวว่าจะมีการหารือเพื่อให้ได้ข้อสรุปนำเสนอต่อสภาพัฒน์เพื่อพิจารณาเงินกู้ของกระทรวงการคลัง และนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณา โดยไม่ต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค อีกโดยเบื้องต้น ถ้ามีจำนวน หนึ่งแสน คนให้คนละ ห้าพัน บาท จะใช้เงินประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับความคืบหน้ามาตรา สามสิบสาม ซึ่งจะอยู่ระหว่างสรุปว่าจะเยียวยาเฉพาะ ยี่สิบเก้า จังหวัด หรือทุกจังหวัดนะคะ โดยแบ่งเป็น สอง ส่วน ดังรายละเอียดนะคะ ส่วนแรกคือเกิดจากเหตุสุดวิสัยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และส่วนที่สองคือเยียวยา ห้าพัน บาท หรือมาตรา หรือ ม.33 เรารักกันเดิมนะคะ หากได้รับ สอง ส่วนนี้รวมกันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ